ก่อนจะไปดูสนามการเมืองอื่นฮะไหนๆพูดถึงกทมแล้ว วันนี้คุณหมิวอุบลรัตน์พาไปเจาะสนามเลือกตั้ง สนามเลือกตั้งเมืองหลวงลวงสังหาร ไปยังไงเดี๋ยวลองไปติดตามฮะ
เจาะสนามเลือกตั้งวันนี้นะคะโฟกัสไปที่สนามกรุงเทพมหานครนะคะเป็นสนามเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุดปีนี้จะมีถึงสามสิบสามเขตเลือกตั้งแต่อย่างที่ทราบกันค่ะว่าการแบ่งเขตของกกตเนี่ยอาจจะทำให้บรรดาพรรคการเมืองต้องจัดคนลงอย่างมีสตินะคะเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันเปลี่ยนไปแต่ว่าการที่พื้นที่มันเปลี่ยนนี่แหละมันก็จะทำให้การแข่งขันเนี่ยมันสนุกขึ้นเพราะเท่ากับว่าทุกพรรคมีต้นทุนเท่ากันไม่มีใครเป็นเจ้าของพื้นที่อย่างแท้จริงนะคะสำหรับเจาะสนามเลือกตั้งวันนี้เนี่ยเราจะโฟกัสไปที่สนามกรุงเทพมหานครที่กำลังจะกลายเป็นเมืองหลวงลวงสังหารที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือคู่ชกในสนามกทมค่ะมีภูมิใจไทยคราวนี้ประกาศที่จะตอกเสาเข็มนะคะประชาธิปัตย์ประกาศทวงคืนพื้นที่ก้าวไกลนะคะฐานเสียงคนรุ่นใหม่ first time voter กลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกที่คราวนี้อาจจะทำให้สมการการเมืองเนี่ยเปลี่ยนไปก็ได้เพื่อไทยพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติหนึ่งในพรรคการเมืองที่ประกาศเอาจริงเอาจังกับสนามเลือกตั้งกทมก็คือนี่เลยค่ะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นคุณจุรินทร์คุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์คุณวทัญญามาดามเดียนะคะประกาศทวงคืนเก้าอี้ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ถ้าเราย้อนกลับไปดูผลการเลือกตั้งในอดีตเอาสามครั้งที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยเคยได้เก้าอี้ในกทมยกเว้นปีหกสอง ศูนย์พันค่ะจากการหาเสียงโค้งสุดท้ายของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะปีหกสองพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เก้าอี้กทมแม้แต่เก้าอี้เดียวนะคะพรรคที่ได้มากที่สุดก็คือพลังประชารัฐได้ไปสิบสองเพื่อไทยเก้าอนาคตใหม่เก้าย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งก่อนหน้าค่ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประชาธิปัตย์ยี่สิบสามเพื่อไทยสิบย้อนกลับไปอีกค่ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประชาธิปัตย์ยี่สิบเจ็ดเพื่อไทยเก้าจะเห็นได้ว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าสนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานครนะคะถึงแม้ว่าอาจจะสวิงโหวตไม่ได้มีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแต่ก็จะเห็นได้ว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเทไปที่พรรคประชาธิปัตย์คำถามคือแล้วการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยประชาธิปัตย์จะกลับมาได้อย่างที่มาดามเดียเนี่ยประกาศเอาไว้อย่างที่คุณองค์อาจคุณจุรินทร์ประกาศเอาไว้หรือไม่ต้องยอมรับว่าอาจจะเหนื่อยสักนิดหนึ่งถ้าไปดูสามสิบสามคนของว่าที่ผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์นะคะเพิ่งจะเปิดตัวออกมาเมื่อประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้ว นี่คือสามสิบสามว่าที่ผู้สมัครส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหน้าใหม่ทางการเมืองมีคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาไม่กี่คนคือคนที่ดิฉันไฮไลท์แดงๆเอาไว้ให้มีผู้การแต้มดรวิชัยสังประภัยนะคะ คุณแทนคุณจิตอิสระคุณพงศกรขวัญเมืองอันนี้เป็นลูกชายของพลตำรวจเอกอัศวินคุณเจอมาจึงเลิศสิริคุณวิลาจันพิทักษ์แล้วก็ตระกูลม่วงสิริที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นตระกูลที่มีสิทธิ์สูงมากในการทวงคืนสนามเลือกตั้งกทมให้กับประชาธิปัตย์ซึ่งคราวนี้เนี่ยส่งสองเขตสองคนก็คือคุณวณิชชาม่วงสิริบางบอนหนองแขมนะคะแล้วก็คุณสากลม่วงสิริเขตบางขุนเทียนแต่มันจะง่ายอย่างนั้นหรือเปล่าดูถัดไปค่ะเริ่มกันที่เขตบางขุนเทียนนะคะเขตบางขุนเทียนค่ะคุณสากลม่วงสิริยังต้องเจอกับคู่ปรับตัวจี๊ดนั่นก็คือคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะคะจากพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นสนามนี้ไม่ง่ายค่ะดูถัดไปค่ะบางบอนหนองแขมประชาธิปัตย์ต้องเจอกับอะไรคู่แข่งตัวจี๊ดของประชาธิปัตย์ก็คือคุณวันอยู่บำรุงงานนี้น่าจะท้าทายคุณวณิชชาม่วงสิรินะคะที่บอกว่าตระกูลม่วงสิริเนี่ยมีโอกาสในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็เพราะว่าทั้งสขแล้วก็สกตอนนี้เนี่ยเป็นของตระกูลม่วงสิริทั้งหมดก็อาจจะมีฐานเสียงท้องถิ่นเข้ามาช่วยแล้วก็แถมอีกหนึ่งสนามเลือกตั้งที่จะเป็นช้างชนช้างนั่นก็คือพื้นที่วัฒนาคลองเตยนะคะประชาธิปัตย์เนี่ยส่งคุณเอิร์ธค่ะคุณพงศกรขวัญเมืองนะคะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพลตำรวจเอกอัศวินแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยอยู่กับรวมไทยสร้างชาตินะคะสนามนี้เนี่ยคุณเอิร์ธต้องเจอกับคู่ปรับซึ่งเป็นคู่แข่งที่เอาชนะได้ยากอย่างคุณกรณิตงามสุคนธรัตนานะคะเป็นสสแชมป์เก่าในปีหกสองแล้วก็เคยเป็นสกมาก่อนในปีหกสองคุณกรณิตเนี่ยได้คะแนนเยอะที่สุดเลยในบรรดาสสกทมทั้งหมดสามสิบเขตนะคะแล้วก็อีกคนค่ะต้องเจอกับลูกชายของอาจารย์อเนกค่ะเจอกับคุณเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์เพราะฉะนั้นงานนี้อาจจะเป็นทางที่ยากสักหน่อยสำหรับประชาธิปัตย์ส่วนสนามเลือกตั้งกทมสามสิบสามเขตเลือกตั้งคราวนี้ก็คงจะต้องจับตานะคะว่าพรรคการเมืองไหนจะสามารถเอาชนะใจคนกรุงเทพมหานครไปได้ค่ะ
โอ้นี่สนามกทมเนี่ยมันมีสามสิบสามเขตนะคุณเจ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเจาะกันบ่อยหน่อยนะฮะ
อืม
เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเขตคลองเตยเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
นะสสเก่าแต่ว่าย้ายพรรคในขณะที่มีความสม่ำเสมอในพื้นที่มากคุณกรณิตจะรักษาเก้าอี้ไว้ได้หรือไม่นะส่วนก้าวไกลซึ่งครั้งนี้
อืม
กลับมาจะมีจำนวนสสน้อยกว่าเดิมหรือมากกว่าเดิมในขณะที่พยายามที่จะตีฟองว่าครั้งนี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อปีหกสองอีกนะ
โตขึ้น อืม
โตขึ้นแกร่งขึ้นดูตัวแล้วเนี่ยเด็ดกว่าเดิมอีกคุณธนาธรชอบพูด
อืม อา
แต่ในขณะเดียวกันก็มีคุณธนาธรคุณช่อกลับมาช่วยด้วย
ครับ
คือถ้าเด็ดขึ้นกว่าเดิมเนี่ยแล้วทำไมยังต้องใช้คนเดิมๆมาช่วยหาเสียง
อืม
คุณช่อเนี่ยเดินสายหาเสียงกรุงเทพด้วยต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ
แล้วนี่คือคลิปใน TikTok ของพรรคก้าวไกลล่าสุดนะ นำเสนอคลิปที่คุณช่อพรรณิกาวานิชไปช่วยหาเสียงในพื้นที่เชียงใหม่ฮะ แล้วแน่นอนที่เชียงใหม่เนี่ยก้าวไกลก็เป็นไม้เบื่อไม้เมาอยู่กับ คุณศรีนวล
อืม
เอื้อยศรีนวลบุญลือจำได้ไหม
อ่า แม่ศรีนวล
เป็นคนที่เสนอชื่อคุณธนาธรด้วยนะ
อืม
นะแต่หลังจากนั้นย้ายพรรคไง
ย้ายไปอยู่ภูมิใจไทย
ปรากฏว่าคุณช่อเนี่ยไปเจอรถขนป้ายหาเสียงของคุณศรีนวล อดใจไม่ไหวฮะขอสักหน่อยฮะ
ครับ
ฝากความฝากความคิดถึงถึงพี่ศรีนวลด้วยนะเจ้าเคยเตลตลาดด้วยกันอยู่ซาวตลาดเนาะ มื้อนี้ไปอยู่ภาคอื่นบ่ฮู้จะมีไผมาช่วยเดินตลาดปราศัยหาเสียง โชคดีนะเจ้ารถติดป้ายรถติดป้ายกับกาก้าวไกลใช่กอ ฝากเรื่องก้าวไกลด้วยนะคะที่รถติดป้ายพี่ศรีนวลก้าวไกลสองใบเจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
อดอดใจไม่ไหว
ทุกเม็ดเลยอ่ะ
ชกลมอย่างเงี้ยเขาเรียกชกลม
อื
เพราะว่าไม่ได้คุณศรีนวลไม่ได้อยู่ด้วยจริงๆไงตอบโต้ไม่ได้
ม อ่า เป็นรถติดป้ายเขากำลังจะเอาป้ายไปไล่ติด
ก็ขอแซะรถสักที
แล้ว แล้ว เราบอกคนที่ขับรถว่าฝากกาก้าวไกลด้วยนะ เขาก็เปิดกระจกเอามือยื่นออกมานะฮะ ยื่นออกมาอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าตอบรับหรือบอกหยุดพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออ
<laughs> ไม่รู้ว่าความหมายยังไงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูตอนยื่นมือ นี่นี่นี่
เออโบกมือไงบ๊ายบายไง
อ๋อ นึกว่าบอกว่าหยุดพูดเถอะ
เออดีเขาไม่ชูสามนิ้วอะ
<laughs>
แต่คุณช่อเนี่ยทุกดอกเลยนะ
อืม เออ
คือนี่คือการหาเสียงในพื้นที่ มีคุณช่อตัวตึงๆหน่อยนะมีคุณธนาธรคุณปิยบุตรนะกลับมากันหมดเลยแล้ว
ครับ อ่า อืม
กลยุทธ์ที่คุณธนาธรใช้เนี่ยทุกเวทีเลยนะ
ครับ
ก็จะพยายามกรีดลงไปว่า สังคมเนี้ยมันมี เรื่องชนชั้น
ความเหลื่อมล้ำ
นะมันมีความไม่เท่าเทียม
ครับ
คนรวยๆอย่างผมบริษัทผมลงทุนไม่ต้องเสียภาษีนะไปพูดแต่ไม่ยอมบอกว่ามันเป็นการส่งเสริมการลงทุนเป็นรายโครงการไม่ได้หมายความว่าทั้งบริษัทนี้ไม่ได้เสียภาษี
อืม <chuckles> อืม อืม
แล้วก็เรื่องเกณฑ์ทหาร
ครับ
นะเพราะว่าต้องการเสียงจาก New Voter ไง
อืม
เลิกเกณฑ์ทหารนะแล้วก็โจมตีว่าเนี่ยใครไปเป็นทหารเกณฑ์บอกหน่อยได้ไหมคนรวยหรือคนจนนะคือพยายามจะกรีดเข้าไปว่ามีแต่ผู้คนจนเนี่ยไปเป็นทหารเกณฑ์
อืม
แต่ไม่ได้พูดว่า ทหารเกณฑ์การเกณฑ์ทหารมันก็มีกฎมีกติกาถ้าไม่อยากเกณฑ์ทหารก็เรียนรอดอ
ครับ อืม
คนที่เขายอมเสียเวลาเรียนรอดอในวัยเรียนก็ไม่ต้องมาเป็นทหารเกณฑ์
อืม
แต่ถ้าใครไม่อยากเรียนรอดออยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ก็ต้องมาลุ้นตอนเกณฑ์ทหาร
อืม
จะจับใบดำใบแดงหรือว่าเขตไหนที่เขาสมัครเต็มแล้วก็ไม่ต้องจับฉลาก แต่การกรีดเข้าไปโดยบอกว่าลูกคนจนเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย มันเป็นการพูดโดยเอาความคิดของตัวเองเนี่ยมาตราหน้าสังคมไง เพราะปัจจุบันนี้คนที่ไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยไม่ได้มีแต่ลูกคนจนไง
อืม
ในโลกออนไลน์เขาก็เลยทำคลิปนี้มาฮะ
ครับ
ลองไปดูคลิปคลิปนี้ฮะ
ทหารเกณฑ์นี่ถามเลย ลูกคนรวยหรือลูกคนจนครับ ไปเกณฑ์ทหารน่ะ ลูกคนจน ทหารเกณฑ์นี่ถามเลย ลูกคนรวยหรือลูกคนจนครับ ไปเกณฑ์ทหารน่ะ ลูกคนจนทหารเกณฑ์นี่ถามเลย
ก็ทำมามี มีต่างประเทศด้วยนะที่ยังมีการ
ลูกคนรวยหรือลูกคนจนครับไปเกณฑ์ทหาร
เกณฑ์คนมาเป็นทหารอยู่โดยไม่ต้องจับฉลากด้วย
อืม
ที่เกาหลีใต้
อืม
นะฮะก็ไปเป็นทหารเกณฑ์กัน แล้วที่คุณธนาธรพูดเนี่ยเป็นการด่วนตัดสินไง เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนที่เป็นลูกคนรวยแล้วไปเป็นทหารเกณฑ์ก็มี
อืม
นะลูกนักการเมืองบางคนเขาก็สมัครไปเป็นเลยอย่างนี้เป็นต้นแต่คุณธนาธรอาจจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางในการตัดสินเพราะว่าอะไร
ครับ
คุณธนาธรเนี่ยก็ไม่ได้เรียนรอดอนะ
อืม
ปีสี่สามเนี่ยผ่อนผัน ปีสี่สี่ สละสิทธิ์ผ่อนผันไปตรวจเลือกที่เขตประเวศ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเขตประเวศเนี่ยเต็ม
อ๋อ
คือคนสมัครเต็ม นะ คุณธนาธรไม่รู้อย่างรู้ดินฟ้าอากาศหรือเปล่านะไปขอตรวจเลือกปีนั้นเลยที่เขตประเวศก็เลยไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์
ไม่ได้เป็น อา
อันนี้คือข้อเท็จจริงในของเจ้าตัวไง เพราะฉะนั้นคนในสังคมอื่นก็เหมือนกัน คนที่เขาไม่อยากเกณฑ์ทหารบางคนเขาเรียนรอดอ
ครับ
คนที่เขาสมัครก็เยอะเพราะว่าปัจจุบันนี้ กองทัพเนี่ยก็มีเงื่อนไขมีแรงจูงใจต่างๆเยอะ อาชีพหลังจากการเป็นทหารเกณฑ์มีรองรับ
อืม
เป็นทหารเกณฑ์มีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายนะ จนคนสมัครในปัจจุบันเนี่ยเยอะกว่าอดีตมากฮะ แต่ว่าก็หยิบเอาเรื่องนี้มาโจมตีต่อเนื่องหนึ่งได้โจมตีทหารด้วยสองได้หาเสียงกับ New Voter
อืม
แต่ในโลกความเป็นจริงถามจริงคุณเทคเชื่อไหมว่าไม่ว่าพรรคไหนเข้ามาเป็นรัฐบาล เลิกเกณฑ์ทหารทันทีเลยได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับ
ทำได้ไหม
อืม
อย่างที่คุณเทคบอกเนี่ยไม่เชื่อว่าทำได้
ใช่ครับ ไม่เชื่อครับ
มันเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องค่อยๆเลิก ค่อยๆให้มีการสมัครเยอะขึ้น
อืม
ค่อยๆลดจำนวนลงเหมือนที่เขาทำในปัจจุบันนี่แหละแต่นี่เอามาปลุกไง
อืม
โดยเฉพาะ New Voter ที่เอ่อเห็นภาพลักษณ์คุณธนาธรเห็นภาพลักษณ์พรรคดูเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย
อา
ก็อาจจะเชื่อได้
อืม
นะ